สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ เหยื่อ injustice ไม่ได้รับความยุติธรรม เหยื่อที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ตกเป็นคนที่ ถูก กระทำ แบบ ตกเป็นคนที่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย ตกเป็นเหยื่อ โอ้ มีคนมองว่าคุณน่ะ น่าสงสารจังเลย มีคนมองว่าคุณเนี่ยน่าสงสารจังเลยคุณน่ะ ถูกคนกลั่นแกล้ง ถูกทำร้ายร่างกาย ก็เลยตกเป็นเหยื่อ มีคนรู้สึก สมเพชเวทนาในตัวคุณ มีใครบางคนน่ะ รู้สึกสมเพชเวทนาในตัวคุณที่ คุณน่ะตกเป็นเหยื่อ ถูกกลั่นแกล้ง มีใครบางคนน่ะเขามองเข้ามาที่คุณนะ แล้วเขารู้สึก สงสาร เหมือนคุณน่ะมองแตงโมนิดาเนี่ย เหมือนตัวคุณน่ะมองแตงโม ภัทรธิดาหรือชื่อใหม่นิดา เหมือนคุณน่ะมองคดีแตงโมนิดาเนี่ย คุณรู้เลยว่าแตงโมไม่ได้รับความยุติธรรมในคดีนี้ เป็นคนที่น่าสงสาร เนี่ยเดสมอลเล่เนี่ยตาย เป็นเหยื่อ victim แปลว่าเหยื่อ injustice คือไม่ได้รับความยุติธรรมถูกกล่าวหาว่าไปฉี่ท้ายเรือ ฉันก็เป็นผู้หญิงยืนฉี่ถ้าเป็นผู้หญิงมีหำอ่ะมันจะไปยืนฉี่ท้ายเรือ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมีจิ๋มอ่ะมันไม่ไปฉี่มันไม่ไปฉี่ท้ายเรือหรอก มันก็ต้องให้เรือจอด ตรงท่าเรือแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำอ่ะ จุดท่าเรือ แม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีท่าเรือเยอะมากเลยนะ ท่าเรือเนี้ยมันก็จะมีห้องน้ำ เรือพวกเรือสปีดโบ๊ทอ่ะ บางทีมันก็แวะท่าเทียบเรือ แล้วก็ขึ้นไปเดินสำเพ็ง แวะท่าเทียบเรือ ไปกินไปมันจะมีร้านอาหารที่อยู่ตรงท่าเรือ มีใครบางคนน่ะ มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ น่าสงสาร เป็นเหยื่อที่โดนกระทำ มีใครบางคนที่แบบเขารู้สึกสงสารคุณมากเลยอะว่า ทำไมคุณถึงโดนคนกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายป้ายสี เป็นเหยื่อ เป็นมหาเศรษฐีอะสงสารคุณมากเลย มหาเศรษฐี เจ้าของบริษัท มี ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มี คนรวย เจ้าของบริษัท มหาเศรษฐี คนรวย เศรษฐีนี มหาเศรษฐี สงสารคุณ ทหาร ตำรวจ นักเลง คนขายของเก่า คนขายพระ คนขายพระ คนขายของเก่า ทหารตำรวจ รู้สึก คนที่ทำอาชีพเป็นพวกไอ้นี่ได้อะพวก นายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายบ้าน คนขายที่ดิน คนขายบ้านทรงไทย คนขายของเก่า ทหาร ตำรวจ นักเลง คนขายพวกเครื่องรางของขลัง คนขายพระ คนขาย อันนี้จะเป็นอาชีพพวกไอ้เนี่ย คนขายพระ คนขายพระ คนขายเครื่องรางของขลัง นายหน้าขายบ้าน นายหน้าขายรถ นายหน้าขายที่ดิน อ่ะ อะไรเนี่ย Victim sexual as คือมันคนละแบบกันนะ อันเนี้ยเหมือนกับถูกใส่ร้ายป้ายสีจนตาย ถูกข่มขืน ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคดี ถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคดี injustice เนี่ยคือ justice แปลว่าตุลาการกฎหมาย injustice ก็คือไม่ได้รับความยุติธรรมทางข้อกฎหมาย victim ก็คือเหยื่อ เหยื่อที่ไม่ได้รับ เหยื่อที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมาย ส่วนอันเนี้ยมันเป็นเหยื่อการโดนทำร้ายทางเพศนะ เช่น ถูกแฟนทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืน เนี่ย sexual assault เนี่ย sexual assault เหยื่อที่ไม่ได้รับความยุติธรรมทางกฎหมาย เหยื่อที่ถูกข่มขืน ถูกข่มขืน ถูกทำร้ายร่างกาย อะไร คุณโดนผัวตบ ถูกผัวข่มขืน ถูกคนข่มขืน ถูกเพศตรงข้ามข่มขืน ถูกผู้หญิงรุมข่มขืน ถูกแฟนซ้อมเหรอ มีคนสงสารคุณมากเลย โอ้ไพ่ไม่ค่อยดี คนที่ตกงาน คนที่ขายพวกของเก่า เก็บขยะขาย คนที่ทำอาชีพ เก็บของเก่าขาย ขายขยะ ขายเหล้าขายเบียร์ เก็บขยะขาย พ่อค้าแม่ค้า มีคนที่ทำอาชีพขายเหล้าขายเบียร์ คนที่ทำอาชีพเก็บขยะขาย คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นเหยื่อที่โดนแฟนทำร้ายร่างกาย อะไรทำนองเนี้ย ไม่รู้ว่าคุณน่ะ ไปโดนแฟนซ้อมมาเหรอ ก็เลยมีคนเข้าใจผิดว่าคุณโดนทำร้ายร่างกาย เขาเข้าใจผิดหรือแบบโอ้โห อะไรเนี่ย คดีความ คดีความ ป๊อกป๊อกป๊อก เนี่ย ตุลาการเนี่ย ผู้พิพากษาจะเคาะโต๊ะ ป๊อกป๊อกป๊อก จูสการตัดสินคดีความ มีใครบางคนมองว่าคุณเนี่ย เป็นเหยื่อ ถูกแฟนทำร้ายร่างกาย น่าสงสาร ถูกแฟนทำร้ายร่างกายคุณน่าสงสาร แล้วก็ เนี่ย ถูกแฟนทำร้ายร่างกายน่าสงสาร แพ้คดี เพราะว่าไม่ได้รับความยุติธรรม อะไรวะเนี่ย โดนแฟนเตะด้วย โดนแฟนซ้อมด้วย หรือถูกข่มขืนก็ได้ ถูกทำร้ายร่างกายอ่ะ อาจจะถูกตบ ถูกซ้อม ถูกข่มขืน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีคนที่ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หมอ นักเขียน นักข่าว คนขายหมู คนขายเนื้อสัตว์ คนขายของเก่าก็ได้ เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับ ทหาร ตำรวจ คนขายของเก่า คนขายเนื้อสัตว์ คนขายหมู น่าสงสารตรงที่ว่า ใบเนี้ยมันจะเป็นอาชีพไอเนี้ยได้นะ ครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา ข้าราชการระดับสูง นักข่าว นักเขียน ทหาร ตำรวจ คนขายเนื้อสัตว์ ไม่รู้อ่ะ คุณไปทำอะไรมาเขาถึงมองว่าคุณน่ะ น่าสงสารวะ เนี่ย injustice ไม่ได้รับความยุติธรรมทางกฎหมาย victim ก็แปลว่าเหยื่อ โดนทำร้ายร่างกายนี่ก็เหยื่อ มีคดีด้วย คุณไปทำอะไรมาถึงมีคนมองว่าคุณน่าสงสาร ก็ไม่รู้อ่ะ มีใครบางคนรู้สึกว่าคุณน่ะ น่าสงสารนะ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแก ไม่ได้รับความยุติธรรมทางข้อกฎหมายด้วย คุณไปทำอะไรมา นั่นนี่คุณไปทำอะไรมาเหรอ ถึงมีคนแบบ คุณอย่าไปสนใจคนที่มันสงสารคุณเลย ถ้าคุณไม่ได้น่าสงสารแต่มีคนที่ พยายามจะสงสารคนอื่นเพื่อ ลบปมด้อยของตัวเอง คนบางคนน่ะพยายามเสแสร้งว่าเป็นผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้ายอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณก็ไม่ต้องไปแคร์ถ้าคุณจะแพ้ก็แพ้ไปช่างหัวแม่มัน คนที่มีคดีแล้วแพ้คดีทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดก็มี รู้จักหลายคนเลยนะเรียนจบบริหารแล้วก็ไปทำธุรกิจแล้วแพ้คดีความคับแค้นใจของเขาอ่ะเขาก็ไปสมัครอ่ะ เรียนนิติศาสตร์รามคำแหงอ่ะเป็นใบปริญญาตรีที่2อ่ะพอเรียนจบก็ไปสอบกฎหมาย รู้จักอยู่2คนน่ะที่ว่า เขาเรียนจบปริญญาตรี แล้วก็ทำงานแล้ว แล้วก็ตัดสินใจไปเรียนกฎหมายมีพี่คนนึงอ่ะเรียนจบมหาลัยศิลปากรคณะอักษรศาสตร์ แล้วเขาไปมีคดีความอ่ะ ไปมีคดีความแล้วความที่ว่าเขาแค้นมากอ่ะเขาก็เลยไปสมัครเรียน คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชความที่ว่าเขาเป็นคนหัวดีอ่ะเขาเรียนจนจบนิติศาสตร์นะแล้วก็มาเป็นทนาย แล้วก็มีพี่อยู่คนนึงอ่ะเรียนจบคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เรียนจบมาตั้งนานแล้วแล้วก็มาทำงานแล้วก็ทีเนี้ยทะเลาะกับผัวแล้วก็ฟ้องร้องเรื่องมรดกกันแล้วเขาแพ้ สุดท้ายก็ไปเรียนนิติศาสตร์ราม เรียนอยู่3 ปีอ่ะจบ เรามาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำได้ไพ่ปีศาจร้ายไฮด้า8หัว The Moon ผัวเมียช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเย็บหนังกอง คำแนะนำนะก็คือว่าคนบางคนน่ะเขามีจิตใจเหมือนปีศาจร้ายคนบางคนเนี่ยเหมือนปีศาจ แล้วก็คุณน่ะกำลังโดนคนนินทาว่าร้ายคนบางคนมีจิตใจเป็นปีศาจแล้วเขาก็นินทาว่าร้ายคุณแต่ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยตั้งใจเนี่ยเป็นผัวเมียช่วยกันทำงานน่ะช่วยกันเย็บกองอ่ะให้คุณน่ะตั้งใจทำงานดีกว่าอย่าไปสนใจใครให้มากนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ